DidYouKnow ทำไมนาฬิกาของ Omega จึงมีตัวการ์ตูน Snoopy มาอยู่บนนาฬิกา Snoopy นั้นเป็นมาสคอตของ NASA มาตั้งแต่ปี 1968 ในการส่งเสริมโครงการอวกาศ และยังเป็นสัญลักษณ์ของ Silver Snoopy Award รางวัลเกียรติยศที่มอบให้แก่บุคคลหรือองค์กร ที่ช่วยเหลือในการทำภารกิจอวกาศต่างๆ ให้สำเร็จ โดยในปี 1970 ยานอพอลโล 13 ต้องเผชิญกับวิกฤตที่ต้องปรับวงโคจรให้กลับสู่โลกให้ได้ ซึ่งแจ็ค สไวเกิร์ตหนึ่งในนักบินของยาน ได้ใช้ Omega Speedmaster จับเวลา 14 วินาที เพื่อจุดระเบิดเชื้อเพลิงอย่างแม่นยำ ส่งผลให้ลูกเรือกลับโลกได้อย่างปลอดภัย จึงทำให้ Omega Speedmaster ได้รับรางวัล Silver Snoopy Award เพื่อยกย่องบทบาทสำคัญในภารกิจประวัติศาสตร์นี้ และต่อมาจึงมีการนำ Snoopy มาประดับอยู่บนนาฬิกาบางรุ่นของ Omega นั่นเอง หากอยากรู้เรื่องราวนาฬิกามากกว่านี้ กดติดตาม Auction House ไว้ได้เลย